สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่วัด ถ้ำเนาะอุโมงค์ครับ วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก่อนที่จะไป วัดอุโมงค์เนาะผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ถนนครับเส้น ต้นยางนะต้นยางครับ ถนนเส้นต้นยางลำพูนเชียงใหม่ครับ ต้นยางที่เขาปลูกต้นยางครับ ก็คือข้างทางเนาะก็คือเป็นแนวไปเลยครับยาวเนาะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพและบรรยากาศนะ สองฝากฝั่งของถนนต้นยางครับ ถนน น่าจะหมายเลข106ครับ เช่นนี้ผมจะไปตรงนี้ครับหน้าผมนะ ประมาณนี้ครับโอกิ๊ฟ Channel ครับ ก่อนที่จะไปวัดอุโมงค์ จะพาท่านผู้ชมไปดูถนนเส้นต้นยางครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ จะมองเห็นต้นยางแล้วครับ จะเข้าสู่ สารภีครับเชียงใหม่กันแล้วครับ ก็จะสิ้นสุดเนาะต้นขี้เหล็กครับนี่ <laughs> ข้างหน้าครับถนนเห็นไหมนี่ครับต้นยางครับ ถนนเส้นต้นยางครับผม อายุ100 กว่าปีครับต้นยาง นี่ครับ ต้นใหญ่มากครับท่านผู้ชม นี่ครับ100 กว่าปีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอสารภีครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม สองฝั่งนี้ครับต้นยาง ก็คือบวชให้ต้นไม้เนาะเอาจีวรนะฮะ มาพันรอบเหมือนเป็นการบวชต้นไม้ครับผม นี่ครับบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนตั้งเดิมแล้วครับ ค้าขายเนาะลำพูนเชียงใหม่ลำปางครับก็จะผ่านถนนเส้นนี้ครับเมื่อสมัย นานมาแล้วครับ สมัยแต่ก่อนเนาะเขาจะใช้เส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักครับ ก่อนที่จะมีทางหลวงแล้วก็เส้นทางรถไฟครับ ต้นยางเมื่อก่อนนี้ประมาณ 2,000 กว่าต้นครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก900 กว่าครับ ก็หักโค่นไปตามกาลเวลามั่งอะไรมั่งครับ ครับท่านผู้ชมก็ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละครับ นี่เนี่ยเป็นต้นสุดท้ายแล้วแหละ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับเส้นทาง เส้นยางนะเส้นยางลำพูนเชียงใหม่ครับผม
ป่ายาง
เส้นป่ายางลำพูนเชียงใหม่
จะไปจะมุ่งหน้าเข้าสู่วัดอุโมงค์
ต่อไปก็วัดอุโมงค์ครับ ที่เราคุยกันไว้นะตอนต้นคลิปครับผม โอเค เดินทางสู่วัดอุโมงค์กันต่อครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดอุโมงค์กันแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพและบรรยากาศด้านในวัดนะครับผม ก็คือเขาจะมีป้ายบอกนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมก็คือพื้นที่บังคับครับห้ามจอดติดเครื่อง บริเวณตรงวัดครับผม
ห้ามติดเครื่อง
นี่ครับเดี๋ยวยังไงพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูภาพและบรรยากาศด้านบนเนาะ ก็จะมีป้ายห้องน้ำมีอะไรให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับบริเวณตรงนี้ ก็จะมีป้ายบอกนะครับก็คือกุฏิเจ้าอาวาสเนาะให้อาหารปลา แล้วก็ อุโมงค์แล้วก็เจดีย์ครับ นี่นะมีป้ายบอกครับ จะไปดูจุด ไหนก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่เนาะก็คือรายล้อมด้วยธรรมชาติเนาะต้นไม้ครับ อากาศค่อนข้างที่เย็นสบายครับในวันนี้ นะ
วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีเอกลักษณ์งดงามไม่เหมือนใคร ตัววัดตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ไม่ไกลจากบริเวณตีนดอยสุเทพ อยู่บริเวณหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และอยู่ไม่ห่างจากย่านฮิปของนักท่องเที่ยว อย่างนิมมานเหมิดมากนัก สำหรับประวัติของวัดอุโมงค์ เริ่มต้นขึ้นในสมัยของปฐมกษัตริย์ของล้านนา คือพระเจ้ามังรายมหาราช เมื่อพระองค์ได้สร้างเมืองเชียงใหม่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้สร้างวัดขึ้นหลายแห่ง ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และทรงนิมนต์พระสงฆ์ลังกาจากเมืองสุโขทัยมาสั่งสอนพระพุทธศาสนา ในครั้งนั้น พระองค์ได้โปรดเกล้าให้สร้างวัดขึ้นใหม่บริเวณป่าไผ่ 11 กอ เพื่อเป็นที่พำนักของคณะสงฆ์ลังกา โดยเฉพาะ และสร้างโดยยึดรูปแบบของวัดเมืองลังกา อาทิ เจดีย์ก็สร้างเป็นเจดีย์ทรงลังกา เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อย ก็ได้ทำการฉลองวัด และทรงขนานนามว่า วัดเวตกัตถาราม วัดไผ่ 11 กอ และทรงนิมนต์คณะสงฆ์จากลังกา เข้าอยู่จำพรรษา เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม และเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป จวบจนมาถึงรัชสมัยพระเจ้ากือนาธรรมิกราช พระองค์ได้บูรณวัดเวตกัตถารามขึ้นใหม่ ทรงซ่อมแซมองค์เจดีย์ และยังได้ทรงสร้างอุโมงค์ถัดจากฐานพระเจดีย์ด้านเหนือขึ้น เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่และสวยงาม มีทางเข้าออก4ช่อง และแต่ละช่องเดินติดต่อกันได้ทั่วถึง ข้างฝาผนังด้านในอุโมงค์เจาะช่องสำหรับจุดประทีปให้เกิดความสว่างเป็นระยะ สะดวกแก่พระเดินจงกรมและภาวนาอยู่ด้านใน และในเพดานอุโมงค์ยังมีภาพเขียนสีน้ำมันอีกด้วย อุโมงค์แห่งนี้พระเจ้ากือนาทรงสร้างขึ้น เพราะพระองค์ทรงศรัทธาเป็นพิเศษในพระมหาเถรจันทร์ พระสงฆ์ชาวล้านนาผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและมีปฏิภาณโต้ตอบปัญหาธรรมเป็นเยี่ยม พระมหาเถระจันทร์ชอบจาริกอยู่ตามป่าดง เพื่อหาที่สงบสงัดบำเพ็ญภาวนา ไม่มีที่อยู่ที่แน่นอน เวลาต้องการโต้ตอบปัญหาหรือศึกษาข้อธรรม มักจะตามไม่ค่อยพบ พระเจ้ากือนามีพระราชประสงค์จะให้พระเถระจันทร์อยู่เป็นที่สะดวกต่อการติดต่อและพบปะ จึงโปรดให้สร้างอุโมงค์แห่งนี้ขึ้นที่ฐานพระเจดีย์ใหญ่ในวัดเวตกัตถาราม เพื่อเป็นที่อยู่ของพระมหาจันทร์ ต่อมาคนจึงเรียกกันว่าวัดอุโมงค์เถระจันทร์มาตั้งแต่บัดนั้น เมื่อเข้าไปภายในอุโมงค์จะพบกับความเงียบและความมืดสลัว มีดวงไฟตามทางเป็นระยะระยะ บริเวณอุโมงค์ช่วงแรกจะมีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นจะเป็นทางเดินที่เชื่อมต่อกับอุโมงค์อื่นๆเป็นระยะระยะ บางช่วงเรายังคงมองเห็นร่องรอยของจิตรกรรมฝาผนังอายุกว่า 500 ปี ที่ยังคงหลงเหลือบนเพดานโค้งในอุโมงค์บางส่วน แต่ก็ลบเลือนไปมาก จึงมีการสำรวจในโครงการย้อนรอยอดีตจิตรกรรมวัดอุโมงค์ และได้พบหลักฐานของจิตรกรรมฝาผนังมากมาย เป็นเหตุให้กรมศิลปากรได้เข้ามาร่วมสำรวจและอนุรักษ์จิตรกรรมแห่งนี้ ทำให้เรื่องราวและภาพของจิตรกรรมฝาผนังวัดอุโมงค์ได้ออกสู่สายตาประชาชนมากยิ่งขึ้น ทุกวันนี้ วัดอุโมงค์กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้และปฏิบัติธรรม รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ ต่างศาสนา ที่ต้องการมาชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ แต่เนื่องจากที่นี่เป็นศาสนสถาน จึงขอความร่วมมือจากผู้เข้าชมทุกท่าน ให้สำรวมและให้เคารพสถานที่ด้วย วัดอุโมงค์ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ ให้วิ่งมาตามถนนสุเทพ มุ่งหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดอุโมงค์ บริเวณตรงข้ามมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับก็จบไปสำหรับประวัติวัดอุโมงค์คร่าวๆครับของเจ๊กิฟเนาะก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามโอ กิ๊ฟ Channel ของเราด้วยครับ คลิปหน้า พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปกินกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม ปิดท้ายด้วย ภาพ ของวัดอุโมงค์ครับผม